ครับเราชื่อต้า เอส ไอ หนึ่งสามหนึ่ง เป็นประธานชมรมดาบสากลนะครับ เมื่อหลาย ๆ คนได้ยินชื่อคำว่าดาบสากลแล้วก็อาจสงสัยว่า เอ๊ะ ดาบสากลนั้นคืออะไร คล้ายๆท่าเรียนลำดาบที่เราเรียนกันตอนเด็ก ๆ หรือเปล่า ถ้าคุณมีข้อสงสัยเหล่านี้นะครับ วันนี้พวกเราจะขอนำเสนอ ten Facts about ชมรมดาบสากล เพื่อให้ทุกๆคนได้มาทำความรู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับชมรมเราไปพร้อม ๆ กันนะครับ
อ่ะ ข้อแรกเนี่ยก็ต้องขอเกริ่นก่อนเนาะว่าชมรมดาบสากลของเราเนี่ยจะมาเปิดประสบการณ์ความรู้สึกของการต่อสู้ ความตื่นเต้นเร้าใจ ดูเดือดเลือดพล่านเหมือนได้ไปอยู่ในสนามรบจริงให้กับน้องๆทุกคน เพราะว่ากีฬาฟันดาบของเราเนี่ยไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากการละเล่นเหมือนกีฬาชนิดอื่นๆ แต่ว่าเป็นกีฬาที่ถูกดัดแปลงมาจากการต่อสู้ในสนามรบจริง ตั้งแต่สมัยก่อนนู้นกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากีฬาของเราเนี่ยเป็นกีฬาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกันพอสมควรเลยล่ะครับ ข้อสอง ชมรมดาบสากล พอขึ้นชื่อว่าดาบแล้วเนี่ยก็จะต้องได้ใช้ดาบเล่นอยู่แล้วแน่ๆเลย แต่ว่าตัวดาบที่จะใช้เนี่ยจะถูกออกแบบมาสำหรับการเล่นกีฬาโดยเฉพาะ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมดสามประเภทด้วยกัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับน้องๆแต่ละคนเลยว่าจะชื่นชอบสไตล์การเล่นแบบไหน ถ้าน้องชื่นชอบการเล่นแบบดุดันฉับไว พี่ก็แนะนำเซเบอร์ให้น้องเลย เพราะสายนี้เนี่ยเน้นความเร็วฟาดกันไม่ยั้ง เรียกได้ว่าจบภายในสิบนาที ส่วนใครที่เน้นไปทางความว่องไวพลิ้วไหว พี่ก็ขอยกฟอยให้น้องเลย หรือว่าใครที่ค่อนข้างจะชอบความหนักแน่นอดทนมั่นคง ก็จะเหมาะกับเอเป้สุดๆ เพราะสายนี้เนี่ยก็จะฟาดฟันกันจนจบในแต่แต่ละรอบนานมาก เรียกได้ว่าอยู่คนละขั้วกับเซเบอร์เลยล่ะครับ อ่ะ มาที่ข้อต่อไป อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่เอออยากเท่อยากมีเสน่ห์ มาเข้าชมรมเราได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดฟันดาบแบบเต็มยศของกีฬาเราเนี่ยเรียกได้ว่าสุดคูลไม่เป็นสองรองใครเลย แถมนอกจากจะเท่แล้วเนี่ยยังป้องกันเราจากการบาดเจ็บได้อีก สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
แล้วเราก็มาถึงข้อที่สี่กันแล้วนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยกีฬาฟันดาบเนี่ยเป็นกีฬาที่หาเล่นได้ยากมากๆ แต่ว่าทางคลับเราเนี่ยก็มีอุปกรณ์ให้พร้อม ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงกีฬาประเภทนี้ได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีพี่ๆน้องๆเนี่ยที่คอยเล่นคอยซ้อมไปกับเราด้วย
ข้อที่ ห้า นะครับ ชมรมของเรามีโค้ชมากประสบการณ์ที่จะคอยช่วยสอนทักษะในการฟันดาบ และทักษะในการออกกำลังกายอย่างถูกต้องให้กับทุกๆคนตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับ professional เลยครับ
ปกติแล้วการซ้อมฟันดาบของเราเนี่ยจะซ้อมกันใต้ตึกศรีลวรินทร์นะครับ โดยที่เราก็จะได้จับดาบจริงๆ ได้ใส่ชุดเกราะลองฟันกันจริงๆเลย
เจ็ด แม้เป็นช่วงออนไลน์ แต่เราก็ยังคงมีการซ้อมออนไลน์เพื่อฝึกทักษะฟันดาบเบื้องต้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเล่นจริงด้วยนะคะ แปด นอกจากจะได้ซ้อมฟันดาบแล้ว เรายังได้ออกกำลังกายเพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนเลือดแข็งแรง เรียนรู้ทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้นอีกด้วยค่ะ เก้า นอกจากนี้เรายังได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่สังคมใหม่ สามารถพูดคุยเรื่องอื่นๆนอกจากการฟันดาบได้ด้วยนะคะ
ข้อที่สิบนะครับ ชมรมของพวกเรารับทุกคณะทุกชั้นปี ไม่ว่าใครจะมีประสบการณ์ด้านการออกกำลังกายหรือการฟันดาบมากน้อยแค่ไหน ก็เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับพวกเราได้นะครับ เพราะว่าโค้ชของเราจะช่วยฝึกสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ten facts about ชมรมดาบสากล หากใครมีความสนใจอยากเข้ามาออกกำลังกายหรือมาฝึกซ้อมทักษะการฟันดาบกับพวกเราแล้วเนี่ย สามารถติดต่อพวกเรามาทางช่องทางการติดต่อที่เราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในชมรมนะครับ